สวัสดีมิตรรักแฟนเกม FC Mobile นะครับ วันนี้อยู่กับ Last XI นะครับ เกาะกระแสนะครับ ตอนนี้มีกระแสที่กำลังร้อนแรงนะครับในกลุ่ม FC Mobile นะครับ ก็เป็นดราม่าเกี่ยวกับเรื่องของ น่าจะเป็นเรื่องของการใช้ลูกสูตรเขี่ยเปิดกับใช้ลูกสูตรครองบอลนะครับ จริงๆแล้ว เดี๋ยว คนให้ความสนใจเยอะนะครับ ในฐานะที่ผมเป็นคนทำช่องด้วยนะครับ แล้วก็ทั้ง2แบบเนี่ยในเนื้อหาในช่องผมก็มีสอดแทรกในการสอนไปด้วยนะครับ ทีนี้เรามาดูกันว่าความคิดเห็นของผมนะ เน้นย้ำว่าเป็นส่วนตัวผมเองนะครับ ว่าผมคิดเห็นกับเรื่องนี้ยังไงบ้างนะครับ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วเดี๋ยวลุยกันเลย มาครับ เดี๋ยวเราเริ่มกันที่ภาพนี้นะครับ ก็คือภาพนี้ผมแคปมาจากในกลุ่มนะ ผมขออนุญาตปิดชื่อทีมชื่อลีกทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราวิเคราะห์ไปด้วยกันทีละส่วนละส่วนนะครับ มาดูส่วนแรกก่อนเรื่องของการโพสต์นะครับ แคปชั่นในการโพสต์นะเขาเขียนว่า เล่นดีๆไม่ชอบเขี่ยเปิดดีนัก ก็โดนสูตรครองบอลผมไปนะ GG อันนี้คือการโพสต์นะครับ ทีนี้มาดู ผลสรุปหลังเกมแล้วกัน คือ ใน stat หลังเกมนะครับ ฝั่งซ้ายเนี่ยสกอร์2ฝั่งขวาสกอร์1นะครับ จบ 90 นาที ทีนี้มาดูเรื่องของสกอร์กันว่าฝั่งซ้ายเนี่ยเขายิงก่อน นาทีที่ 12 นะครับ แล้วก็ฝั่งซ้ายก็ยิงนำเป็น 2-0 นาทีที่ 37 นะฮะ แล้วก็ฝั่งขวาก็จะมา ยิงนาทีที่ 40 นะครับ อันนี้ผมวิเคราะห์แบบการคาดเดานะ คาดว่าฝั่งซ้ายเนี่ยเขานำไปก่อน 2-0 แล้วลูกที่ 2 ที่ฝั่งซ้ายยิงได้นะครับ ปรากฏว่าฝั่งขวาเนี่ยเขาจะกลับมาเขี่ยบอลใช่ไหม แล้วเขาก็ใช้ลูกสูตรเขี่ยเปิดครับ แล้วก็อาจจะยิงเข้าไปเลยในนาทีที่ 40 เนื่องจากเวลาลูก 2 กับลูก 3 เนี่ยมันห่างกันแค่ 3 นาทีเองนะครับ อันนี้วิเคราะห์คร่าวๆนะครับว่าเกิดเหตุการณ์น่าจะเกิดขึ้นแบบนี้ หลังจากนั้น ฝั่งซ้ายเขาก็จะครองบอลครับ ครองบอลยาวจนจบเกมเลย โดยที่ฝั่งขวาไม่ได้เล่นเลยครับ อันนี้คือจบเกมไป ทีนี้มาดูวิเคราะห์ต่อมาคือ rank นะครับ rank ที่เขาอยู่กันทั้งสองคนนะครับ ฝั่งซ้ายเนี่ย rank 1.3 นะครับ ก็ถือว่าเป็น rank สูงสุดแล้วนะ ไม่มีสูงกว่านี้แล้วนะครับ สูงกว่านี้ก็เป็น pro player แล้วนะ เป็นโปรช่วยเล่นแล้วนะครับ FC Champion 1 นะ ฝั่งขวาก็ FC Champion 2 นะครับ 1.2 ล้าน ก็ถือว่าไม่ห่างกันแล้วก็คิดว่าน่าจะเจอกันบ่อยๆนะครับ อาจจะมีเจอกันบ้างถ้าเล่นเวลาใกล้กันนะครับสำหรับ rank ที่เขาอยู่กัน ทีนี้มาดู stat หลังเกมกัน แต่หลังเกมเนี่ย stat ที่น่าสนใจนะครับ ที่เราควรจะดูกันคือน่าจะเป็น possessing คือการครองบอลนะครับ ฝั่งซ้ายเนี่ยครองบอลไป 80 ฝั่งขวาครองบอล 20 นะครับ นั่นหมายถึง ฝั่งขวาไม่ได้เล่นเลยนะครับ ก็น่าจะเล่นกันแค่ครึ่งเดียวนะ ครึ่งแรกครึ่งเดียว ครึ่งหลังน่าจะมีการครองบอลกัน เหนียวๆเลยนะครับ ก็เรื่องของการส่งการอะไรไม่ได้ดูนะ ดูแค่ประเด็น stat ที่เป็นประเด็นแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเรามาสรุปเป็นข้อๆไปนะครับ สรุปเป็นข้อแล้วก็ส่วนๆไปนะว่ามีตรงไหนบ้างนะครับ อันแรกเลยนะที่ผมคิดว่ามันเป็นประเด็นเลยนะครับ อันแรกเลยนะประเด็นคือการใช้คำของคนที่โพสต์นะครับ คำว่าสูตรครองบอลครับ ตรงนี้แหละเป็นประเด็นที่ทำให้คนพูดถึงกันเยอะมากนะครับ การครองบอลเป็นสูตรหรือเปล่านะครับ อันนี้แม่งยังไม่รู้นะ เดี๋ยวผมบอกให้ แต่ว่าประเด็นจริงๆเนี่ยมันเป็นเรื่องของคำพูดที่เขาใช้ครับว่าสูตรครองบอล เพราะมีหลายคนเห็นต่างว่าไอ้การครองบอลเนี่ยมันไม่ใช่สูตร แต่ว่าการเปิดเขี่ยเปิดเนี่ยเป็นการใช้สูตรนะครับ การครองบอลอาจจะเป็นแท็กติกก็ได้นะ โอเค อันนี้ประเด็นแรกที่ผมอยากให้เพื่อนเข้าใจเลยว่า สิ่งที่มันเกิดเรื่องราวนะน่าจะเป็นคำพูดที่เขาใช้นะครับ ต่อมาครับ ต่อมา คำว่าสูตรหรือไม่สูตรนะครับ เดี๋ยวผมให้ความหมายก่อนนะว่าคำว่าสูตรเนี่ยค้นในพจนานุกรมของไทยเลยนะครับ สูตรหมายถึงส่วนประกอบที่ทำให้เกิดขึ้น นั่นหมายถึงอะไรครับ ส่วนประกอบที่ทำให้เกิดขึ้น มี 1 มี 2 มี 3 มี 4 สุดท้ายจบเป็นผลลัพธ์ อันนี้หมายถึงสูตรนะครับ เพื่อนๆทำความเข้าใจตามผมไปนะ ต่อมาคำว่าแท็กติกแล้วกัน แท็กติก ใช้ในฟุตบอลนะครับ แท็กติกคืออะไร ค้นในพจนานุกรมนะครับ แท็กติกคือการนำเอาทักษะเบื้องต้น และการใช้งานเบื้องต้น มาใช้ในการแข่งขันจริง นะครับ และเอาชนะการแข่งขันด้วยการถูกกติกา อันนี้คือความหมายของคำว่าแท็กติกนะครับ เพื่อนๆคิดตามผมไปนะ โอเค มาสรุปกันครับสำหรับข้อนี้นะครับ ผมสรุปให้อย่างนี้นะ ครองบอลเป็นสูตรหรือไม่ อันนี้ส่วนตัวผมเองนะครับคำว่าครองบอลไม่ใช่สูตรนะครับ ครองบอลเป็นแท็กติกในการเล่นนะครับ ส่วนไอ้ลูกเขี่ยเปิด ผมมองว่ามันเป็นสูตรครับ เพราะมันมีสูตรสำเร็จ มีกฎ 1 2 3 สุดท้ายเป็นผลลัพธ์ แต่การครองบอลไม่ใช่สูตรครับ เพราะว่ามันครองไปเรื่อยๆ จ่ายบอลกันไปกันมาเรื่อยๆนะครับ อันนี้สรุปให้ เขี่ยเปิดเป็นสูตร ครองบอลเป็นแท็กติกครับ ต่อมาครับ ข้อต่อมาคำถามคือ เขี่ยเปิดเนี่ยมันสามารถทำได้ไหมในเกม มันสามารถเล่นได้ไหมในเกม อันนี้ผมตอบให้ทำได้ครับ เพราะว่ามันเป็นส่วนหนึ่งในเกมในการเป็นสูตรในการเล่นนะ คือ ทุกคนต้องการประตูครับ มันเป็นช่องทางในการที่เราจะสร้างโอกาสให้เราได้ประตูขึ้นนำหรือได้อะไรก็แล้วแต่แหละ ลูกสูตรทุกนี้มันใช้ได้ครับ อย่าง การเตะลูกฟรีคิกอย่างเงี้ยคำถามคือทำไมเพื่อนต้องเอากองหลังวิ่งไปกันตรงประตูตรงช่องว่างนั้นด้วย มันก็เป็นลูกสูตรครับ เมื่อเล่นฟรีคิกมันยิงไปก็ติดกองหลังนั่นคือสูตรที่เขาใช้กันคำถามคือห้ามเอากองหลังวิ่งไปกันประตูได้ไหมห้ามไม่ได้ครับ อยู่ที่คนจะใช้บางทีเวลาผมเล่นผมจะไม่ค่อยวิ่งไปกันหรอกเพราะว่าปล่อยให้ประตูโชว์ฟอร์มนะครับอันนี้คือ ถามว่าเขี่ยเปิดทำได้ไหมผมตอบได้เลยทำได้ครับถามว่าผิดไหมไม่ผิดครับกติกาไม่ผิดครับไม่ผิดกติกาในเกมด้วยแต่มันจะผิดใจคนเล่นโอเค แท็กติกครองบอลทำได้ไหมทำได้ครับในเกม อันนี้ผมก็สอนไปในช่องด้วยว่าเราสามารถใช้แท็กติกการครองบอลเพื่อรักษาสกอร์ครับเพื่อเก็บผลการแข่งขันครับในช่วงไหนช่วงท้ายๆของครึ่งแรกท้ายของครึ่งหลัง แล้วแต่สถานการณ์ที่เพื่อนๆเจอนะครับถ้าเราตามอยู่เราต้องบุกนะแต่ถ้าเราเสมอเราพอใจกันตรงนี้แล้วเราก็จะใช้แท็กติกนี้แต่ถ้าเรานำอยู่ยิ่งต้องใช้เลยครับอันนี้บอกเลยว่ามันไม่ใช่การถ่วงเวลา การถ่วงเวลาเนี่ยมันคือการไม่ให้ฝั่งนู้นเล่นนะครับเป็นการส่งบอลในแดนหลังส่งให้ประตูเพราะว่าจริงๆแล้วในการแข่งขันจริงๆกีฬาที่เกิดขึ้นจริงเนี่ยมันใช้เวลา90นาทีในการเล่น นักกีฬาไม่สามารถถ่วงเวลาได้ถึง90นาทีครับมันจะมีการ pressing มีการแย่งบอลกลับมามีกรรมการยืนดูอยู่กรรมการอาจจะเป่าก็ได้ให้ทุกคนเล่นอาจจะแจกใบลงใบเหลืองก็ว่ากันไปแต่อันเนี้ยเกม FC Mobile มันเล่นกัน5นาทีเองครับครึ่งหนึ่ง2นาทีกว่า3นาที มันแค่ส่งถ่ายไปข้างหลังเนี่ยมันแป๊บเดียวจริงแต่ว่า คิดถึงฝั่งตรงข้ามที่เขาเล่นเนี่ยครับเขาก็กดเกมเข้ามาเล่นเหมือนกันนี่แหละเขาก็อยากเล่นนะครับ แต่ว่าคุณไม่ให้เขาเล่นนะ มันก็เป็นเรื่องที่ผมมองว่าเป็นการ toxic แล้วกันเป็นการ toxic ในการเล่นเกมนะครับสำหรับ ลูกแท็กติกการครองบอลนะคือมันไม่ใช่แท็กติกการครองบอลครับเขาเรียกการถ่วงเวลาครับถ่วงเวลาคือ toxic เข้าใจตรงกันนะ มากันที่ส่วนสุดท้ายนะครับก็ อันนี้ผมขออนุญาต วิเคราะห์และสังเกตอย่างนี้นะครับว่าบางทีมันจะเป็นการล้ำเส้นส่วนตัวนะครับล้ำเส้นในกฎส่วนตัวที่ตัวเองตั้งไว้นะครับซึ่งไอ้ข้อนี้ผมก็เคยเป็นนะเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังแล้วกันว่ามันเป็นยังไงก็คือ ผู้เล่นฝั่งซ้ายนะครับอาจจะมีการตั้งกฎส่วนตัวไว้ในใจนะครับโดยที่เราไม่รู้ว่าเฮ้ยถ้าเกิดคนนี้มันเขี่ยเปิดมาเนี่ยเดี๋ยวกูจะต้องครองบอลใส่แน่นอนอะไรอย่างเงี้ยครับเขาอาจจะตั้งกฎไว้แล้วแต่ว่าฝั่งตรงข้ามไม่รู้แล้วดันไปทำแล้วไปถูกกฎเขาด้วยนะครับไปแหกกฎเขาในใจนะอันนี้ข้อสังเกตที่ผมสังเกตนะครับซึ่งผมเองเนี่ยส่วนตัวแต่ก่อนเนี่ยผมเคยเป็นนะช่วงเล่นใหม่ๆก็คือถ้าเกิดผมโดนเขี่ยเปิดเนี่ยผมก็จะครองบอลไม่ให้มันเล่น นะครับอันนี้เป็นการแก้เผ็ดแต่จริงๆแล้วอ่ะมันผมมาคิดได้ทีเวลาเล่นไปสักพักแล้วครับผ่านมา 2-3 เดือนเนี่ยเข้าใจว่า เราเข้ามาเล่นเกมเพื่อความสนุกสนานครับทุกคนต้องการประตูเพื่อผลลัพธ์ เพื่อชัยชนะที่เกิดขึ้นเพื่อจะ up rank ตัวเองขึ้นไปให้สูงขึ้นนะครับ ก็เลยปรับเปลี่ยนตัวเองครับก็ถ้าเขี่ยเปิดมากูเขี่ยเปิดกลับไม่มีประเด็นอะไรนะครับก็คือไม่ได้ใช้กฎส่วนตัวไม่ได้เอาครองบอลมาแก้เกมนะครับก็คือใช้วิธีการเกลือจิ้มเกลือไปเลยนะฮะ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับดราม่าลูกเขี่ยเปิด vs ลูกสูตรของบอลนะครับก็ เพื่อนๆคิดเห็นยังไงก็พิมพ์คุยกันได้ในคอมเมนต์ในช่องนะครับสำหรับช่วงนี้นะครับขอบคุณทุกคนมากที่ติดตามมาถึงช่วงสุดท้ายนี้นะครับ หวังว่าคลิปที่ผมลงไปเนี่ยอาจจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับเพื่อนๆที่แวะเข้ามานะครับคนที่แวะเข้ามาดูเนี่ยอยากฝากกดไลค์กดติดตามนะครับแล้วเจอกัน